ที่ว่าเอ๊ะที่กล่องทอมมีไหมว่า มันมีอะไรโรงเรียนผู้สูงอายุที่เทศบาลก็ทำมันเป็นเปลือ
โรงเรียน ผู้สูงอายุก็คือเป็นการมาพบปะกันนะคะของผู้สูงอายุค่ะคืออาทิตย์ละ1ครั้งค่ะก็คือทำไมถึงชื่อโรงเรียนใช่ไหมคะการพบปะมันอาจจะมีกิจกรรมสันทนาการมีอะไรเนี่ยค่ะคือผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะมีความต้องการที่ว่าเขาเนี่ยอยากเรียนรู้สิ่งใหม่ๆค่ะสิ่งที่เขายังไม่เป็นที่อย่างเช่นเขาอยากเรียนรู้ในเรื่องของการทำแชมพูในเรื่องของการทำซันไลท์เพื่อที่จะผลิตออกมาจำหน่ายแล้วก็สร้างรายได้กับผู้สูงอายุค่ะก็คือประสานภาคีเครือข่ายที่อยู่ในตำบลคลองท่อมใต้อะค่ะก็จะมีตัวแทนจากกศน.ตัวแทนจากสาธารณสุขอำเภอตัวแทนจากโรงพยาบาลหรือว่า ของกองสาธารณสุขเองค่ะหรือว่าผู้สูงอายุที่มีศักยภาพ อย่างเช่นเขาต้องการทำขนมลาในช่วงเดือน10อะค่ะก็จะเป็นคนที่ถนัดก็คือผู้สูงอายุในชุมชนที่เขาทำเก่งก็มาเป็นวิทยากรให้
เขาอาสามาเองเลย
อันนี้ก็คือพัฒนาศักยภาพชุมชนเขาก็จะรู้ว่าใครเป็นคนสอนเขาได้ประสานหลักก็คือกองสาธารณสุขค่ะ
กองสาธารณสุขกระเจได้กระเจได้
พี่น้องนัชชาวีค่ะ
แกเป็นคนที่นี่
เป็นคนที่นี่ค่ะเป็นผอ.กองค่ะอดีตก็เป็นพยาบาลโรงพยาบาลคลองท่อมค่ะ
ไอ้นี่ก็ตั้งนานหรือยัง
โรงเรียน3 ปีแล้วค่ะพี่นั่นค่ะ
3 ปีเลยนะ
ค่ะ
แล้วตึกเขาใหญ่มา
ก็ไม่ต้องใจอาคารเรียนเลยเพราะเขาใจห้องตรงไหนก็ได้แล้วแต่ตามสภาพเขาจะน้องประชุมจะนัดพบกันตรงไหนก็ได้
ปัจจุบันมันก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมแต่ปัจจุบันเนี่ยสำนักปลัดอะค่ะเขาก็คู่กับพมจ.ได้งบจากพัฒนาสังคมและความมั่นคง ของมนุษย์อะค่ะจังหวัดกระบี่ก็คือได้ทำเป็นศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเป็นห้องใหญ่โตค่ะก็คือทำกิจกรรมมันประดิษฐ์อะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าเป็นการออกกำลังกายก็ยังใช้ ห้องประชุมของเทศบาลอยู่
ก็ออกกำลังกายแบบนี้พี่
ก็อย่างเช่นบาสโลปค่ะก็จะมีน้องอู้
ก็จะเขาจะเน้นเป็นเพลงแบบว่าที่เขาแบบลุ้นเขาอะค่ะ เพลงนี้เขาเพลงรำวงเพลงที่เขารู้จักอะค่ะ มาโคกับถาแรกๆก็จะงงกับข้าหลังพยายามให้เขามีสติแล้วก็กับสัมพันธ์กับเท้าเนี่ยค่ะมันฝึกสมองเขาด้วยอะค่ะ
อ๋อแสดงว่านอกจากออกกำลังกายแล้วฝึกสมองกัน
ค่ะฝึกสมองสัมพันธ์กันหลังๆเขาจะเรียนตารางเก้าช่องแล้วแต่ก็จะคิดอะไรกันเข้ามาค่ะเขาจะนึกเขาจะ เขาได้ความเขาจะนึกนี่อยากรู้เรื่องนี้นะหมออยากรู้เรื่องนี้นะคะครูอะไรเนี่ยค่ะ
ช่วยเหลือแร่ประเด็นแร่เรื่องสุขภาพที่พบบ่อยมากที่ก็เชิญไปเลี้ยง
ก็คืออย่างเช่นในเรื่องของโรคนะคะในเรื่องของการตรวจสุขภาพค่ะในเรื่องของการทำกายภาพการนวดอันนี้จะเป็นของในส่วนของสาธารณสุขแล้วก็การดูแลผู้สูงอายุที่ติดบ้านติดเตียงค่ะ แล้วก็มันข้อเข่าเสื่อมตอนนี้ที่ผู้สูงอายุเป็นกันเยอะค่ะเขาก็จะกลับมาแล้ววันนี้รู้ก็คือยายอันดีขึ้นเยอะแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าว่าเป็นบันนีกับคำว่าอสคได้ไหมหรือว่าเป็นอะไรได้
ก็จะมีในส่วนของ Caregiver ค่ะ หรือว่าอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งเราเนี่ยพยายามที่จะให้เขารู้สึกว่าเป็นเจ้าของของสุขภาพ ซึ่งคนที่จะต้องมาเป็น caregiver เป็นหลักเลยก็คือคนที่ดูแลผู้สูงอายุอยู่แล้ว อันนี้คือหลัก
มีหลายคนไหมครับ
มี ตอนนี้ค่ะ ถ้าทางตำบลคลองท่อมใต้ในเรื่องของอาสาสมัครเนี่ยค่ะ ก็จะมีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ 200 กว่าคน แต่ว่าถ้าเป็น caregiver ที่ได้รับการรับรองจากกรมอนามัย คือหลักสูตร 70 ชั่วโมง ก็คือตอนนี้มีอยู่ 50 คน
ใส่มันน้อยจ้านะ
50 คน
ใส่หน่อย
เพราะว่าคือมันกำหนดโดยหลักสูตรว่ามันต้องอบรมต่อเนื่อง 70 ชั่วโมงอะค่ะ
ดีไหม ซึ่ง
ก็คือว่าดีไหม ดีไหม ก็ไม่ดี ถ้าถามว่าเราได้รับการ feedback จากชุมชน เพราะเขาจะต้องเสียสละเวลางานเข้ามาเพื่ออบรมให้ครบ 70 ชั่วโมงค่ะ แต่ถ้าถามว่าบทบาทของเขาจริงๆ ที่เขาเรียนรู้ที่ผ่านมากับการทำงานเนี่ย มันมากกว่า 70 ชั่วโมงแล้วอะค่ะ ก็คือว่าเขาเนี่ย เราก็จะมีในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ เราก็จะมีการถอดบทเรียนทุก 3 เดือนค่ะ สำหรับผู้ดูแล เขาก็จะมีการทำ KM การจัดการความรู้ว่าสิ่งที่เขามีแล้ว เขาดีอยู่แล้วคืออะไร แล้วก็ที่เขาต้องการเพิ่มเติม ที่เขาทำงานแล้วยังเจอว่าเขาเนี่ยยังไม่ถนัด เขายังทำไม่ได้ คืออะไร เราก็คือเอาทีมสหวิชาชีพเนี่ยค่ะ มาให้ความรู้ มาจัดอบรม เขาอาจจะเป็นหลักสูตร 1 วัน 2 วัน 3 วัน ก็แล้วแต่ว่าความจำเป็นในเรื่องที่เขาต้องการ ถ้าคนไหนที่ไม่ได้อบรมอะค่ะ แต่เวลาไปทำงานในชุมชน หรือว่าทำงานในศูนย์ฟื้นฟูเนี่ย เขาก็คือมาทำด้วยกัน เขาก็มีการเพื่อนช่วยเพื่อน สอนถ่ายทอดกันค่ะ
ผมเห็นด้วยเลยนะ เพราะว่าถ้าการเรียนรู้ถ้าเกิดจากพื้นที่จริงเนี่ย มันได้ของแท้แน่นอน ได้ฝึกปฏิบัติจากของจริง แต่ถ้าสั่งมาจากข้างบน ว่าจะให้ทำตามนี้ ตามนี้ ตามนี้ เอาคนมานั่ง 70 ชั่วโมง เคยที่ได้มานั่ง คนนู้นได้มา คนนี้ไม่ได้มา แต่ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ เอาคนนี้มาช่วยเสร็จ มันก็เป็นจิตอาสามา พอเราลงบ้านคนเนี้ยไปดูแลคนไข้ติดเตียง เขาก็สามารถจะทำได้ หนึ่ง สอง สาม พอลงไปดูแลกลุ่มผู้พิการ เขาก็ทำได้หนึ่ง สอง สาม คือมันฝึกของจริงไง แต่ว่าเราได้อาสาสมัครของครอบครัวทุกคนเลย ทุกหลังคาเรือนได้เลย ถ้าเป็นแบบนั้น ดีกว่าเรามาพึ่งทางกระทรวง แต่ถ้าเขาให้มาแค่เนี้ย เราก็รับมาตามนั้น แต่ว่าจริงๆ แล้วเราทำมากกว่านั้น
เราแลอะไรบ้างล่ะ แต่ว่าเป็นเรื่องนี้ เอาคนนี้ เอาคนนี้
อ๋อ ก็คือเวลาไปอะค่ะ เราก็จะไปด้วยในฐานะที่เราเป็นผู้ประสานงาน แล้วเราก็คือเป็นพี่เลี้ยง แล้วเราก็คือเป็นผู้ดูแลหลัก ใช่ไหมคะ พอเราไปดูในเรื่องของความเจ็บป่วยแล้วก็ความต้องการเนี่ยค่ะ เวลาไปเนี่ยเราก็คือทำงานร่วมกัน เราก็คือให้เขาทำเหมือนอย่างเช่นเขามีบทบาทในเรื่องของการฟื้นฟู ฟื้นฟูผู้สูงอายุ เราก็ให้เขาฟื้นฟู ใช่ไหมคะ เราก็จะไปทำในสิ่งที่เขาทำไม่ได้ อย่างเช่น ใส่สายสวนค่ะ ตกแต่งบาดแผล ในเรื่องของการใส่สายให้อาหารค่ะ อันนี้เนี่ยค่ะ เราก็คือจะดูด้วยค่ะว่าในเรื่องของทักษะในการทำของเขาเนี่ยเป็นยังไงค่ะ แล้วเราก็คือนั่นแหละ เหมือนกับว่าพอเราดูแลเคสเสร็จ คนไข้หนึ่งคนเสร็จ เราก็จะกลับมาพูดคุยกันค่ะ โดยที่ว่าเราจะไม่บอกว่า เออเนี่ย พี่ตรงนี้พี่ยังทำไม่ดี แต่เราจะบอกว่า เออ เมื่อกี้ที่ว่าทำผู้สูงอายุไปแล้วตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าเราดูแล้วเขาไม่ถนัดในจุดไหนปุ๊บ เราจะเข้าไปเสริมทันที เราจะไปเสริม เราจะไปทำ แล้วก็เราก็คือบอก อ่ะ เดี๋ยวพี่ทำข้างซ้ายนะ เดี๋ยวใหม่ทำข้างขวา เดี๋ยวเราทำไปด้วยกัน นี่คือเป็นการเรียนรู้โดยที่เราไม่บอกว่าพี่ทำไม่ได้ที เดี๋ยวพี่จะต้องมาทำแบบนี้ค่ะ เราจะทำไปด้วยกัน เรียนรู้ไปพร้อมกันค่ะ
เออ เพราะว่าน่าดีนะ ถ้าว่าทำได้ใช่ไหม นี่ทางอำเภอที่ว่ารับผิดชอบอยู่นี่ว่าพรือมั่งในแนวนี้
ทางหัวคะ ก็พยายามให้เขาเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ให้เขาสร้างคนในชุมชน เขาจะดูแลคนในชุมชนของเขาเอง ซึ่งเราในฐานะอยู่ สสอ เนี่ยค่ะ เราต้องมีระบบที่ว่าเอื้อต่อการทำงานของคนในพื้นที่อะค่ะ อย่างเช่น ระบบประสานงานบางอย่างที่มันยังเป็นช่องว่างระหว่างกัน ระหว่างโรงพยาบาลกับ รพ.สต. ระหว่างกับชุมชนประมาณเนี้ยค่ะ เราก็พยายามจะหาช่องทางที่จะลดบางอย่างออก ซึ่งเดี๋ยวนี้เราจะใช้เทคโนโลยี เดี๋ยวเราจะมีช่องที่ว่าเทคโนโลยีทันสมัยขึ้นนะคะ เราใช้ระบบไลน์ที่เข้ามาปุ๊บ เราเชิญสหวิชาชีพ เชิญหมอ เชิญเภสัช เชิญที่เกี่ยวข้องกับสูงอายุทั้งหมดนะคะ เพราะว่าจะได้ดูแลไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่มีปัญหาปุ๊บ เมื่อก่อนนะต้องโทรปรึกษามั่งอะไร มันจะค่อนข้างลำบาก เดี๋ยวนี้ปุ๊บ เราก็ถ่ายรูปส่งทางไลน์ นี่หมอก็จะคอนซัลท์กันทางไลน์เลย หมอบอกว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ ให้คำแนะนำตรงนั้นนะคะ ซึ่งก็ทีนี้ช่องไอ้ที่หมอจะให้ทำเพิ่มเติมเนี่ย พื้นที่จะไปทำเพิ่มเติมนะคะ เราก็จะแจ้งผลกันไปกันมาทางหมอ แล้วเราทางโฮมเฮลท์แคร์จะส่งผู้สูงอายุกลับพื้นที่ ในการวางแผนส่งก็จะส่งกันทางไลน์ ซึ่งมันจะเร็วกว่า เมื่อก่อนเราจะส่งกันเป็นกระดาษใช่ไหมคะ
เออ ใช่
นี่มันจะลดระยะเวลาแล้วมันจะเร็วขึ้น แล้วก็มันจะ แม้กับเราจะถึงมือหมอมากขึ้น ทีนี้เราก็ขยายต่ออะค่ะ เราไม่เฉพาะในทีมเรา เราก็ไปมีทีมที่เป็นชุมชน ทีมผู้นำที่ว่ามาดูแลผู้สูงอายุด้วยกันนะคะ อย่างเช่นเคสแบบนี้เนี่ยต้องประสาน พม. พมจ. ใช่ไหมคะ โอเค เรามีช่องทางในเชื่อมกับ พมจ. ได้ใช่ไหมคะ แล้วก็ พมจ. ในพื้นที่เนี้ยคือใครใช่ไหม เขามีแต่ละพื้นที่เนี่ย เคสนี้นะเขามีปัญหาเรื่องนี้อย่างเงี้ยค่ะ พมจ. พอมีส่วนรวมจะมาเชื่อมช่วยเหลือเขายังไงบ้าง ประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็พยายามจะให้เห็นเป็นระบบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ลดการช่องว่างระหว่างกัน ให้ทำงานเป็นเนื้อเดียวกันให้ได้ ระหว่างท้องถิ่นกับของสาธารณสุขนะคะ
เดี๋ยว ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าไร้รอยต่อ แล้วก็คำไว้เลย สหวิชาชีพบนโลกออนไลน์ ใช่ไหม เออ ปะเนี่ย ลองมากี่ปีแล้ว ไอ้ลองทำปะนี้
ลองทำนี่แบบนี้เราก็ทำมา 3 ปี
โอ้ แสดงว่าชำนาญแล้วตอนนี้ ค่ะ แสดงว่ามันก็ถึงแล้ว